หิวว่าทานอะไรดีนะ คุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Love Long ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ฟู้ดแลนด์สาขาพัฒพงศ์ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็อยู่ที่แผนกที่ผมชื่นชอบมากๆนั่นคือ ร้านอาหารถูกและดีนี่ถูกและดีจริงๆคุณผู้ชม แต่ที่สำคัญก่อนที่จะไปเลือกซื้อวัตถุดิบเนี่ย ต้องลองท้องก่อน เดี๋ยวไปสั่งอาหารด้านในเลยดีกว่า ไปค่ะ แซลมอนสเต็กแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ชาถูกและดี คุณผู้ชมตอนนี้เดี๋ยวขอทานก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไปเลือกซื้อวัตถุดิบข้างในพร้อมๆกันค่ะ ท้องจะแตก อิ่มและอร่อยด้วย ถูกและดีจริงๆ คุณผู้ชมค่ะ นี่เป็นแผนกสินค้านำเข้า ซุปเต้าหู้ เอาไปเลย ก็มีไม่ต้องบินไปไกลถึงญี่ปุ่นก็ได้ทานซุปเต้าหู้ เอาไปทานกับนม อ๋อ สดอะ สดทุกวันเลย วันนี้จะเอาปลา นี่เอาปลาทับทิมค่ะ คุณผู้ชมรู้ไหมว่าปลาทับทิมเนี่ยนะเขามีประโยชน์มากๆเลย เขามีโอเมก้าสามมากกว่าปลาน้ำจืดชนิดอื่นๆถึงสี่เท่าด้วยกัน เอาสัก สองชิ้น ขอบคุณค่ะ เห็นไหมราคาก็มีแพงเลยไว้ตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้างั้นเดี๋ยวไปคิดเงินแล้วไปเจอที่คนเลิฟสลองค่ะ มาที่คนเลิฟลองแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอต้อนรับชายหนุ่มรูปหล่ออยู่ข้างอ๋อมแล้วค่ะ น้องตาวลิตค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างคะ
ตอนนี้มีลูกทาสครับ แล้วก็คิวบิกครับ
อ่า สองเรื่อง
สองเรื่องใช่ครับ
แต่สองเรื่องถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่ครับ
ยังไม่ได้ปิดนะ
ยังครับยังปีหน้า
แล้วเราจะได้ดูเมื่อไหร่อ่ะ
ปีหน้า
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 โอ้ย
อ่าฮะ
ได้รับบทหลากหลายนะคนนี้เขาจะได้รับ
ครับตรงตุ๊ดก็เล่นครับ
จนคนคิดว่าเป็นตุ๊ดหรือเปล่า
<laughs> ครับมี
มีไหมมีคนคิดไหม
มีครับโอ้หลายปีครับตอนตอนเล่นน้ำตาลไหมคนนึกว่าเป็นตุ๊ด
เออ โอ้ย จริงว่าก็เล่นเหมือนน่ะเนียนน่ะเล่นได้ทุกบทบาทเนี่ยแหละนักแสดงเนี่ยวันนี้นะคะมาบ้านเลิฟลองค่ะพี่อ๋อมจะทำเมนูพิเศษ
จริงครับ ครับผม เล่นหมดครับเป็นนักแสดงใช่ครับ อือฮึ ครับหมูโคะข้าวผัดไข่
หมูโคะ หลักๆแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีเนื้อหมูแหละ
ใช่ครับมีหมู
นะเนื้อหมูติดมันนิดนึงเพิ่มความอร่อยมีพริกไทยนะคะ
โอ้โหมันนี่ชอบเลยครับ อ่าฮะ
มีซีอิ๊วดำมีน้ำตาลแล้วก็มี olive oil ค่ะน้ำมันใช่กระเทียมหอมแดงไข่ไข่ไก่ข้าวแล้วก็ผักชี
น้ำตาล น้ำมัน อ่าฮะ ข้าว ผักชี ครับ
ต้นหอมและที่สำคัญเลยค่ะความพิเศษอยู่ตรงนี้
อือฮึ ตรงไหนครับ
นี่เลย ซีอิ๊วขาวตราคิโคแมน
นี่ อ๋อนี่ส่วนผสมหลัก
บ้านตัวเองมีหรือเปล่าอืมหลักเลยอันนี้ขาดขาดไม่ได้เลย
ต้องมีครับทุกบ้านเชื่อผมสิ
เพิ่มรสชาติความอร่อยกลมกล่อมหอม
อือฮึ ครับ
ครบรส
ตื่นเต้นอ่ะพี่หอม
ทำไมอ่ะ
ไม่ค่อยได้ทำอาหารนะพี่
ทำอะไรบ้างอ่ะ
ส่วนใหญ่ทำอาหารญี่ปุ่นอือฮึ
อาทิเช่น
มาม่า
ไม่ <laughs>
<laughs>
อันนี้มันแบบว่ามันง่ายมากนะ
ไข่เจียว
เฮ้ย พี่ให้น้องช่วยได้ไหม
<laughs> ได้ครับ
ให้น้อง
เริ่มจากอืมกระเทียมตีกระเทียมอย่างนี้เหรอ
กระเทียม หั่นเป็นแว่นๆแล้วก็ทุบๆหน่อยอ่า
อ่า
เมนูอื่นล่ะนอกจากมาม่านอกจาก
<laughs>
นอกจากไข่อะไรนะไข่เจียวอ่ะ
อ่าไข่เจียว ทำได้แบบ ทานได้คนเดียวอ่ะพี่
<laughs> ทานได้คนเดียว
<laughs> ใช่
อืมน้องตานี่เริ่มแรกเลยเข้าวงการมาได้ไงคะเนี่ย
เข้าวงการมาจาก
อืม
Dutchy Boy and Girl
ตัวไปประกวด
ครับผม
แล้วชนะเลิศไหม
ชนะเลิศครับ
อืมแล้วเขาให้ทำแสดงความสามารถอะไรบ้างอะตอนนั้นอะ
คือ ตอนนั้นก็เป็นมาร์คแอนโทนีใส่ชุดทองโชว์หุ่นแล้วก็พูดเป็นอาหรับแล้วก็ร้องเพลงเอ่อคิดถึง
อ๋อเหรอ อืม อ่า
ของบอยพีซ
โอ้โห
นะฮะมันมันก็ตอนนั้นมันก็ยากระดับหนึ่งอะครับที่แบบว่าคนไม่เคยทำอะไรแล้วมาทำใช่ไหมครับ
อืม แล้วทำไมถึงไปประกวดล่ะ
ก็เดินอยู่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าตอนนั้นบริษัทดัชชี่เขาอยู่ที่นั่นไงแล้วก็บังเอิญเจอกับพี่คนหนึ่งที่เขาอยู่ในบริษัทก็ชวนไปอย่างเงี้ย
อ๋อ จ้ะ อ่า ชวนไป
มันก็เหมือนกับว่าเออลองดูหน่อยก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยครับเด็กๆคือเราอยากเอาชนะคือคือก่อนหน้านี้ผมเป็นนักกีฬา
อืม อืม อืม
ก็ก็ ต้องแข่งมันก็ต้องการผลใช่ป่ะฮะแล้วเหมือนว่าเราได้เข้าไปซ้อมแล้วอะซ้อมเต้นซึ่งก็เป็นคนเต้นไม่เป็นร้องก็ร้องไม่เป็นแต่เราอยากเอาชนะไง
ค่ะ อืม <laughs> ไม่
ก็พยายามให้มันต้องได้อะเออก็ก็ส่งผลให้เรารู้สึกว่าเออมีความมุ่งมั่นตั้งใจเนี่ย
เออ ให้มันได้ต้องได้ อืม อืมอันเนี้ยต้องเอาชนะให้ได้
อ่าฮะ
มีความมุ่งมั่นตั้งใจ <laughs> ทำให้ได้
<laughs> แล้วไงต่อพี่
<laughs> แล้วอย่างนี้
อ่าฮะ
เปิดเตาของเราเตาแก๊ส
อ่า
โอเค
โอเคไฟมันต้องแรงไหมพี่
ประมาณไหนค่ะ
ครับ แล้วก็น้ำมันก่อน
น้ำมันใช่เต็งเทใส่เลย
อ่าฮะ
พี่จะถามว่าตอนเด็กๆความใฝ่ฝันของเราโตขึ้นเนี่ยอยากเป็นอะไร
อยากเป็นนักแข่งรถ
เนาะ
อืม
ชอบรถ
ชอบรถอยากเป็นนักแข่งใช่ครับเนี่ยก็เด็กๆก็เริ่มขโมยรถไปขับตั้งแต่เด็กแล้วขับรถพ่อ
ชอบความเร็ว ไม่ เอา นิสัยเหมือนพี่เลย
<laughs> จริงครับ
ตอนเด็กๆขโมยรถคุณพ่อไปขับแล้วแล้วพอเลี้ยวกลับมาปุ๊บคุณพ่อคุณแม่เขาเขาเห็นว่ารถหายเขาก็มายืนรออยู่หน้าบ้านเลี้ยวรถมาปุ๊บชนพอดีเขาเห็นพอดีปักอืมแล้วพอเราขโมยขับแล้วเราแล้วรู้ว่าเราชอบความเร็วเมื่อไหร่
ใช่ อ่าฮะ อ้าวพอดีเป๊ะเลยใช่ป่ะครับ เด็กเลยอ่ะตั้งแต่เด็กเลยก็ชอบรถมาโดยตลอด
อืม อ่า
นะฮะประกงประกอบเล่นรถทามิยาแล้วก็มีสองปีที่แล้วได้เป็นนักแข่งจริงไงเหมือนตามความฝัน
ชนะ
ก็พอไปได้ใส่หมดเลยป่ะครับพี่
ใส่มาเลยค่ะ
พอไปได้ ครับ
ไปได้รางวัลมา
อ่าฮะ
ใช่ไหม
มันก็สนุก
อันนี้เดี๋ยวพี่จะใส่
ตามฝัน
เพิ่มสีสันอันนี้ค่ะ
อ่าฮะ
ใส่น้ำตาลไปหน่อยนึง
น้ำตาล ผมอยากลองพี่อ๋อม
มาตัวเองลองเลยเดี๋ยวพี่จะใส่
อืม
ส่วนผสม
<laughs> ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะพี่
หลัก รอสิ และที่สำคัญเลยนี่
ครับอ๋อ
ซีอิ๊วขาวตราคิโคแมนค่ะ
ซออิ๊ว อืม
ทำให้เมนูนี้แบบว่ารสชาติอร่อยกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนี
อ่า โหหอมกว่าเดิมอีก
่หอมกว่าเดิมใช่ไหม
หอมกว่าเดิมเลยพี่
บทบาทไหนที่เรารู้สึกว่าเราเล่นแล้วเราแบบยากมากที่สุดเลยอ่ะอืม
เป็นน้ำตาลไหมที่ต้อง
น้ำตาลไหม
เล่นเป็นเป็นแต๋วเป็นเกย์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เป็นตุ๊ดดราม่าพี่มันแค่เป็นแล้วแสดงเนี่ยมันผมรู้สึกว่ามันก็ยากแล้ว
อืมอืม
ด้วยด้วยพื้นฐานแต่ว่ามันต้องมองผู้ชายให้เป็นผู้หญิงอะ
จ้ะ อืม
เพราะว่ามันเราจะต้องโดนทิ้ง
อืม
ชอกช้ำ
อืมระกำซวง
อะไรอย่างเงี้ยเออผมว่ามันยากอะแล้วมีเรื่องของ แม่ไม่รู้อีกต้องแอปอีกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันก็หลายซับหลายซ้อนมากครับแต่มันมันเป็นประสบการณ์ที่ดีในการแสดงนะครับ
อ่า อืม ไปกันใหญ่เลยทีนี้ ค่ะ
แล้วก็พอมาเจอลูกทาสนี่ก็หนักหน่วงเหมือนกันเพราะว่าด้วยภาษา
อืม ราชาศัพท์อย่างเงี้ยเนาะมันต้องจำให้ได้อ่ะเพราะถ้าถ้าผิดปุ๊บนี่จบเลยนะ
อือฮึ ต้องจำให้ได้เลยครับ เพราะว่า
มันมันผิดเพี้ยนเลยเนาะ
อย่างไรก็จะเป็นกะไรเสียอะไรอย่างเงี้ยมันมัน
อ่าอย่างไร อืม ต้องได้หมดอ่ะ
ต้องได้
ได้แล้วล่ะเดี๋ยวพี่อ๋อมผัดข้าวผัดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานแล้วไปทานกันไหม
ครับ ได้เลยครับโอ้โหผมตื่นเต้นแล้วครับ
โอเค ช่วงหน้าเดี๋ยวไปทานกันเลยดีกว่าเก่งมากเลยเนี่ย
โอ้โหแทบไม่ทำอะไรเลย
เสร็จแล้วเมื่อกี้ที่เราทำกัน
<laughs> ครับ ฮะ <laughs> น่าจะได้หน้าตาดีครับแต่ไม่รู้ว่ากินไปแล้วจะเป็นยังไง
น่าทานไหม จะโอเคไหมตัวเองก็ลองชิมดู
ใช่ครับอ่ะลองแล้วกันครับจะได้รู้
แล้วทำก็ไม่ได้ยากด้วยเมื่อกี้
โอ้แต่มันยากสำหรับผมมากเลยนะพี่หมูโคะ
หรอ โอ้โห
เดี๋ยวลองก่อน อืมใช่บอกว่าหิวด้วย
หืมหิวด้วยใช่ไหม
อือฮึ
งั้นเรา ทานก่อนแล้วค่อยไปถ่ายรายการพรุ่งนี้ไหม <laughs> ถ้าทานไปคุยไปมีแฟนยัง
อืม กินไปคุยไปแล้วกัน โอ้ย
ข้างคนข้างๆใครอ่ะคนเนี้ยคนเนี้ย
ครับ <laughs> ผู้จัดการครับ
<laughs> มีแล
มีแล้วครับมีแล้วครับ
้วน่ารักด้วยอ
อือหือมีแล้วคบกันมานานแล้ว
ืม กี่ปีคะกี่ปี
สี่ปีกว่าแล้วครับนี่จะขึ้นห้าปีแล้วครับ
อุ้ยนานนาน อ
อือืหือ
มเขาบอกว่าอาถรรพ์อะเลขสามห้าเจ็ด
อือหือ
เชื่อเปล่า
ไม่เชื่อพี่เพราะยังไม่ถึง
ไม่เชื่อ แต่ตัวเองผ่านเลขสามแล้ว นิกกี้
อ๋อไม่นะพี่ไม่ไม่ไม่มีความไม่มีอาการเลย
มีไหม ไม่มีอาการใช่ไหม
ของผมจะเป็นปีแรกอืมส่วนใหญ่คบกับแฟนอ่ะปีแรกอาจจะหนักสุด
ไม่มีวี่แวว อืม
ปีแรกคือจะเป็นช่วงที่แบบ เหมือนหากันอะว่าเฮ้ยใครเป็นยังไงอย่างเงี้ยเราก็ต้องแสดงความเป็นตัวเองเยอะๆไง
อืม เออ
คือเราก็เต็มที่กับชีวิตให้เขา
เราก็ไม่ได้เปลี่ยนตัวเองอ่ะอืม
คือถ้าทนได้ก็อยู่อะ
อืม
<laughs> feel feel ถ้าเขาทนเราได้เราก็ก็โอเคอะแต่เขาทนเราได้นะเขาแบบอึดอะอึดมากครับใช่ครับ
อยู่อืม อืม จริงเหรอ อึดนี่คือนิสัยเป็นไงเขาถึงต้องทนอ่ะ
เมื่อก่อนมีสโลแกนนะรักเพื่อนรักสังคมรักการเรียน
อืม แล้วเพื่อแฟนอ่ะ
แต่ไม่มีตอนนั้นตอนนั้นเจ้าชู้มากพี่
เอ้ย จริงเหรอ
จริงครับเจ้าชู้สุดๆอย่างเมื่อก่อนถ่ายละครเสร็จก็จะไปเที่ยวต่ออืมอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยมีเวลาให้กับแฟนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะอยู่กับเพื่อนอือฮึ
อืม ทุกอย่างให้เต็มที่ เออ เออ อ๋อก็เลิกลากันไปจนมาเจอน้องคนนี้ถามก่อนไปเจอกันได้ยังไงอ่ะ
อือฮึ ครับ เจอเจอที่สนามบอลวันที่ซ้อมงานช่องบอลช่องสามแล้วก็มีพี่คนหนึ่งที่แบบเขาเป็นทีมงานแล้วก็รู้จักกับเนี่ยแหละ
เออ อืมอืม ค่ะ อ๋อ
เขาก็ชวนกันไปแล้วเขาบอกว่าคนเนี้ยชื่อเหมือนแกเลยนะชื่อวลิษฐา
อ้าวอันนี้วลิต
ใช่ผมชื่อวลิศนั่นวลิษฐาแล้วก็เฮ้ยขอดูหน้าหน่อยดิ
อันนั้นวลิษฐา อุ้ย แล้วชื่อแล้วเขียนคล้ายๆกันเขียนมากันเลยคือคำว่าวลิตเหมือนกัน
เขียนเหมือนกันเลยครับของผม เหมือนกันเลยแค่ของผมจะเป็นไม้กะลัน
อ่า
ของเขาจะเป็นตัดกะลันออกแล้วเป็นสระอาแต่ตกเย็นก็เป็นข้าวเลย
อื ม แค่นี้นะ
ไม่รู้ผมใจง่ายหรือเขาใจง่ายสนทนาเฮฮาไปเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ไม่ได้มีอะไรก็ไปส่งบ้าน
อืม ไม่ได้มีอะไรแต่ไปส่งบ้าน <laughs> ทำตัวเป็นสุภาพบุรุษไงจะปล่อยให้ผู้หญิงกลับบ้านคนเดียวได้ไงไม่ได
<laughs> ไปส่งบ้าน ไม่แล้วช่วงนั้นผมโสดด้วยไง
้ อืม
ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเออมันเนื้อคู่เปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันมันมีอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยที่รู้สึกว่า
ที่คล้ายกัน
ให้เหมือนกัน
ชื่อก็คล้ายละ
หน้าตาชื่อก็คล้าย
หน้าตาก็คล้ายนิสัยนิสัยเป็นไงคะกิ๊กโรแมนติก
นิสัย คือกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนุ๊กกิ๊กแล้วก็เขาก็จะมีหมา
เออ อืม
ชื่อแบทแมน
อืม
เมื่อก่อนผมก็จะเที่ยวเยอะแม่ผมก็จะเรียกแบทแมน
อืม เออ
คือเช้าง่วงกลางคืนตาใสอะไรเงี้ยที่บ้านเรียกแบทแมนเฮ้ยหมาชื่อเดียวกับเราเลยว่ะ
เออ แล้วมีหมาของเขาก็ <laughs> เออเนี่ยเห็นไหมเหมือนกันอีกแล้ว
ก็เลยรู้สึกอืมเดี๋ยวลองลองดูไหมอะไรเงี้ยอือฮึ
เออ เออแล้วใครจีบใครก่อน
จริงๆผู้หญิงจีบผมก่อนนะครับ
โอ๊ย ไม่จริงอ่ะหลอก
ใช่ คือคือมันไม่ใช่เป็นอารมณ์จีบกันเหมือนวัยรุ่นไงแต่มันเป็นเหมือนแบบคุยกันแล้วมันแบบอืมมันคลิกอะเริ่มแสดงตัวตนกัน
<laughs> เหมือนคุยกัน เออแล้วเราแสดงตัวตนเป็นยังไง
เริ่ม เริ่มเที่ยวเริ่มอะไรเงี้ยเหมือนเช็คเขาไงเขาก็จะเป็น
จริงเหรอ เออ
feel แบบว่า เอ่อ ปล่อยเราเที่ยวปล่อยไม่ไม่ได้ตามปล่อยก็จะรอแต่ถึงบ้านแล้วก็ต้องเฮ้ยถึงแล้วนะแล้วค่อยนอนเป็นอย่างเงี้ยปีหนึ่งเคยเจอในแบบอยู่ไหนกลับยังอะไรอย่างเงี้ยบังคับ
อืม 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 อืมทำไมยังไม่กลับสักทีเนี่ยเออทำไมโทรไปไม่รับอย่างเงี้ยเอออืม
เอออันเนี้ยถ้า ใช่ถ้าถ้าเจออย่างนี้จะแบบก็ยิ่งยิ่งไปกันใหญ่เลยแต่พอเจอ
อืม
feel นี้รู้สึกแปลกๆเว้ย อืม
<laughs> รู้สึกเอ๊ะไม่คุ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่คุ้นไม่คุ้นไม่คุ้นครับพี่เมื่อก่อนเจ้าชู้มากครับจริงๆครับยอมรับเลยแต่วันนี้หยุดหมดแล้วนะครับ
อ๋อ ยอมรับเลย นี่อยู่มาแล้วนะ
<laughs> หยุดหมดแล้วตอนนี้หยุดหมดแล้วครับ
<laughs> เป็นสเปคไหมคนนี้คนนี้เป็น
เป็นแม่ของลูกอ่ะ คือจริงๆสเปคอ่ะไม่ใช่แบบนี้หรอกแต่เป็นแม่ของลูก
เออ ค่ะ เออแล้วสเปคเราเป็นยังไงอ่ะสเปคจริงๆเลย
อ่ะฮะ สเปคเหรอครับชอบเปรี้ยวๆอ่ะ
อ่าผู้หญิงแบบเปรี้ยวๆเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
ชอบ ชอบเปรี้ยวๆเออแรงๆอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นนั่นคือสเปคแต่ว่าจริงๆ
เออ อ่า แต่ไม่ได้เป็นแม่ของโลก
แต่ไม่ได้เป็นแม่ของลูกอือฮึ
อ่า ไม่ลืมเพราะว่าเดี๋ยวจะทำของหวานให้ทาน
โอ้โหจริงๆชอบนะครับชอบของหวานจื
อ มของหวานนี้พิเศษมาก
ริงๆถ้า ถ้าไม่มีกล้องเนี่ยหมดนานแล้ว
อ่า
ตอนนี้มีกล้องไงเลยไม่กล้ากิน
อันนี้หมด ใช่ไหมด้วยเป็นสูตรพิเศษด้วยเมื่อกี้ที่พี่อ๋อมบอกไงว่าทุกบ้านต้องมีนะ
อือฮึ
ซีอิ๊วขาวตราคิโคแมน
ครับผมโอ้โหนี่สำคัญมากเลยนะครับ
เนี่ยเมนูของเรา อร่อยล้ำเลิศประเสริฐศรีเลย
นะฮะเวลากินแห้งๆมันไม่ work นะต้องมีจิ้มหน่อย
จิ้มนิดนึงโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวช่วงหน้าไปทานของหวานกัน อร่อยเนี่ย
อืมอร่อยพี่
อืม
แบบว่า
หึ
หนืด
เนิร์ด
<laughs> หนืดมี กาแฟกาแฟเครื่องดื่มอะไรที่แบบล้างความหนืดไหมพี่
ได้พี่มีนี่เลยค่ะ Nescafe Dolce Gusto
อืม
เครื่องชงกาแฟสำหรับคอกาแฟตัวจริง
โห
นี่เลยตัวเองชอบดื่มกาแฟเปล่า
ผมนี่คอกาแฟนะครับพี่จริงครับบางวันกินตาเหลือกกันนะครับ
จริงหรือเปล่าคะ ไม่ ตื่นเช้าใช่ไหมล่ะอืมก็ต้องแบบเติมพลังเติมความสดชื่น
<laughs> ตื่นเช้าครับ ใช่ครับต้อง
นี่เลยเครื่องชงกาแฟของพี่น่ารักไหม
น่ารักอ่ะอันนี้โอ้เจ๋งเลยพี่
อืม เครื่องชงกาแฟ Nescafe Dolce Gusto ค่ะ อันนี้เป็นรุ่น Genio ค่ะ เป็นรุ่นเล็กพกพาสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งรุ่นค่ะ เป็นรุ่น Sakuro เป็นรุ่นกลมๆนะคะ อันนี้ก็เก๋ไก๋มากๆค่ะ ดีไซน์สวยงามมากๆ ได้รางวัล Red Dot Design ด้วยนะ แล้วขอบอกเลยนะคะว่า Nescafe Dolce Gusto เนี่ยนะคะ เครื่องชงกาแฟตัวนี้เนี่ยนะคะ ชงง่ายสะดวกรสชาติอร่อย แถมยังมีแรงดันน้ำถึง สิบห้า บาร์ เทียบเท่ากับร้านกาแฟระดับพรีเมียมเลยล่ะค่ะ กาแฟที่บ้านพี่อ๋อมเลยกลมกล่อมหอมเข้มข้น
อันเนี้ยพกไปกองได้เลยเนี่ยพี่ใช่ป่ะ
สามารถ เนาะตัวเองถ่ายละครดึกดื่นๆอย่างเงี้ย
ใช่ครับคือไม่ต้องชงไงแบบว่านี่กาแฟสดใช่ป่ะครับทำกาแฟสดใช่ป่ะครับ
ใช่นี่เลยค่ะ มีรสชาติให้เลือก เจ็ดแบบ
อืม
green tea latte นะคะมีคาปูชิโน่
ชาปูนะ
ไอซ์คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่ intenso มอคค่า
อืม
ลาเต้ แมคคิอาโต้ นี้รสชาติใหม่ งั้นเดี๋ยวพี่เลือกให้นะ เป็น เอสเปรสโซ่ intenso นี่เลยค่ะ ก่อนอื่นเราต้องเปิดเครื่องก่อนค่ะ เราให้ไฟสีแดงเป็นไฟสีเขียวนะคะ ประมาณ สามสิบ วินาที นี่เลยเขียวเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะใส่แคปซูลกาแฟลงไปเลยค่ะ เราดูระดับน้ำก่อนนะคะ มี สอง ขีด หนึ่ง สอง นี่ โอเค เปิด แล้วเราก็หมุนไปที่สองขีดหนึ่งสองเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเราต้องใส่แก้วก่อนอันนี้เราสามารถปรับระดับด้วยนะคะตามขนาดของแก้วได้
อ๋อ
ใส่แก้วลงไป กดปุ่มแดงเลยค่ะ รสชาติเอสเปรสโซ่อินเทนโซนี้นะคะเป็นการผสมผสานกันระหว่างกาแฟอาราบิก้ากับโรบัสต้าได้อย่างลงตัวเลยล่ะค่ะ ต้องรอให้ไฟหยุดกระพริบนะคะอันนี้เขาหยุดแล้วเราก็พร้อมเลยค่ะพร้อมเสิร์ฟนี่เลยค่ะ
แล้วพี่อ๋อมเอาอะไรครับพี่ขอบคุณครับ
ของพี่เหมือนกันเลยเดี๋ยวพี่
อ่าขอบคุณครับ อืม
เหมือนกันเข้มข้นเนาะ
เดี๋ยวนะครับอ่ะขอลองหน่อย
รสชาติใหม่ด้วยรสชาติใหม่เดี๋ยวพี่ขอทิ้งก่อนนะคะอ่าทิ้ง
อ๋ออันนี้ก็คือต้องทิ้ง ชึบ
โอเคน้องลองลอง
ครับ ใส่เลย
ใส่เลย
ก็
ปึ๊บแล้วกดปิด
นี่ง่ายๆอ่าปิด
อ่าแล้วตัวเองหมุนไปที่สองขีด
อ๋อคือร้อนก็คือแดงนี่ก็เย็นทำได้เลยแต่ต้องหมุนก่อนอ่ะฮะ
อันนี้ร้อนอันนี้แต่ต้องหมุนใช่แต่ว่าต้องหมุนระดับน้ำก่อนสองขีด
ชึบ
หมุนอ่าใช่แล้วตัวเองกดปุ่มแดง
เออเออสองแล้วก็อ่ะร้อน
อืมของพี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม ดมอย่างเดียวไม่ได้ลองเลยแล้วกัน
อืม เข้มข้นหอมอร่อยเหมือนแบบว่าอยู่ในร้านกาแฟแบบ
กลุ่น
กรุ่น
กลุ่น
<laughs> หอมกรุ่น
<laughs> กลุ่นมาก
อยู่ในร้านกาแฟแบบระดับพรีเมียมเลยนะ
ครับผมโอ้ยอืม
เออตัวเองต้องไปหาซื้อแล้ว
ใช่ครับเดี๋ยวต้องโดนสักหน่อย
อืม แต่งงานไหมล่ะ
หืม
เมื่อไหร่ล่ะ <laughs> แต่งงานเลยเถอะ
<laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงสักพัก กำลังเล็งๆอยู่ก็ก็กำลังเตรียมตัวอะไรให้พร้อมครับ
อ่า จริงหรือเปล่า ปีหน้าไหม
จริงๆผมอะก็อยากแล้วนะแต่รู้สึกว่าเฮ้ยบางทีถ้าถ้าถ้าเราแต่งเราก็ต้องมีน้องพอมีน้องแล้วเรายังยังดูแลเขาได้ไม่เต็มที่แล้วยังแบบยังเป็นวัยรุ่นอยากเที่ยวอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็อย่าพึ่งไหมก็รอให้รู้สึกว่าเฮ้ยพร้อมแต่งปุ๊บแล้วมีเลยอย่างเงี้ย
อืม อืม เออเออเออ อ่า อ๋อประมาณนั้นแต่ระยะเวลาว่าอีกนานไหมก็ต้องรอดูกันก่อนความพร้อมเนอะมันอยู่ที่ความพร้อม
ใช่เราจะได้ดูแลเขาได้ดี ก็เร็วๆนี้แหละครับสองสามปีนะไม่เกินเนี้ยครับคิดว่า
อื ม แล้วคิดว่าแบบคนเนี้ยพรหมลิขิตของเราหรือเปล่า
ก็น่าจะใช่นะครับ
เนอะเพราะว่าอยู่ดีๆมาชื่อก็คล้ายกันอีก
คิดรู้สึกอย่างนั้น ใช่มันมีอะไรหลายอย่างที่เหมือนกันหน้าก็เหมือนกันมีแต่คนบอกก็เลย
เออ แล้วตัดหน้าม้าเหมือนกันอีกเป๊ะ
อ่าฮะอ่าฮะเขาเรียกเห็ดแฝดเห็ดแฝด
<laughs> เห็ดแปด
เป็นเห็ดแฝด
แล้วคิดว่าแบบถ้าเกิดนะในอนาคตงานแต่งงานในฝันของเราจะประมาณไหนอารมณ์
คือธีมอะคงต้องเอาให้มันอะ
อืม
คนบันเทิงอะมันต้องเอาให้
เออ
<laughs> ครั้งหนึ่งในชีวิตก็ต้องเอาให้เต็มเหนียว
อืม แล้ว Love is ของน้องตาคะ
นะฮะ
รักคืออะไร
รักรักคือการให้แล้วก็การรับนี
อื่ มอืม
คือให้ไปบางทีมันมันอยู่บนโลกความจริงไม่ได้ไง
อืม
ให้ไปเราก็ต้องรับกับสิ่งที่เหมือนเหมือนเราทำดีกับคนเนี้ย
อืม
คนอื่นที่เขาได้รับไปเขาคงอยากจะทำดีกับเราอันเนี้ยผมว่าเรื่องสำคัญกับชีวิตคู่อ่ะคือถ้าได้ได้ได้เห็นสิ่งดีๆด้วยกันพากันไปในทางที่ดีอะไรเงี้ยผมว่าโอเคไม่ได้พากันลงเหวเลย
อืม อืม
<laughs> ไม่ไหวนะครับ
อันนี้คือแบบว่าสิ่งสิ่งที่เขาบอกว่าคอยดูแลเราหรืออะไรอย่างเงี้ยมาสี่ปีพี่ก็ว่าแบบว่าโอเคแล้วล่ะ
ก็โอเคครับโอเค
อืม
ดูแล
อดทนเขาบอกว่าอดทนใช่ไหม
อดทนอดทนอดทนในปีแรกไง
เอออดทนในปีแรก
คือก็จะเป็นเลเวลของผมว่าปีสองเริ่มดีปีสามดี
อืมอืม ดีขึ้นเรื่อยๆ
ดีขึ้นเรื่อยๆเข้าใจกันมากขึ้นมันก็
เออ แต่ช่วงแรกๆอาจจะทะเลาะกันบ้างงอนกันหน่อยอะไรแบบนี้เออ
มีบ้างมีบ้างมีบ้างครับครับ
ถ้าบอกว่าเปรียบความรักเหมือนเมนูของหวาน
หวานเนาะ
เป็นเมนูไหนสำหรับน้องตะ
จริงชอบบลูเบอร์รี่ชีสพาย
นี่
มันมันจะเปรี้ยวๆหวานหวานมันมันๆที่แครกเกอร์ <laughs>
มีความเปรี้ยวด้วยเออ เน่ <laughs> มีหลากหลายรสชาติ
ใช่ใช่ชอบชอบ feel นั้นอะไรเงี้ยบางทีก็อยากแบบว่า
<laughs> ชอบ feel นี้
เต็มที่กับชีวิต
อืม
บางทีก็รู้สึกว่าต้องคอยดูแลอะไรเงี้ยมันก็อยากให้มันมีหลายหลายอารมณ์ถ้าถ้าเป็นอารมณ์เดียวมันคงเบื่อน่าดูอะไรเงี้ย
อืม ถ้าเป็นหวานอย่างเดียวก็เลี่ยนเนาะ
ใช่ครับคงคงไม่ work
เปรี้ยวอย่างเดียวก็อื้อหือไม่ไหวไหม
ก็แสบเกินเออก็
เออ จะทรมานไปไหนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเปรี้ยวอืม
ใช่ครับเอาเอาให้ครบรส
อืมมีครบรสกำลังกลมกล่อมกำลังดีเออ
ใช่ไหมฮะ ใช่ครับ
<laughs> ก็เลิศมากๆเลยสุดท้ายแล้วนะคะให้น้องตาฝากผลงานแล้วกันว่าตอนนี้มีผลงานอะไรให้เราได้ชมบ้าง
ฮะ โอ้ครับผม อ่าฮะก็ตอนนี้มีลูกทาสนะครับแล้วก็คิวบิกเป็นพีเรียดที่เชื่อว่าคนไทยอ่ะต้องดูเพราะจะได้รู้ว่าเลิกทาสคืออะไร
อืม ค่ะ อืม อืม
น้องๆที่เรียนสังคมหรืออะไรเงี้ยถ้าดูเรื่องนี้จะรู้เลยว่าไม่
ไม่ต้องไปอ่านหรอกหนังสืออ่ะคือรู้ครบแล้วอ่ะ
ไม่ต้องไปอ่านไม่ต้องไปอ่าน ไม่ต้องไปอ่านเยอะมันเป็นละครสะท้อนสังคมด้วยแล้วก็คิวบิกคิวบิกอ่าเป็นแอคชั่นตอนนี้ไปถ่ายไทเปนะครับแล้วก็ไปไต้หวันด้วยก็ยิงกันสนั่นจอปีหน้าคงได้ดู
<laughs> อืม ค่ะ อืม อาก็มีสองเรื่องนี้ฝากให้ติดตามด้วยนะคะแล้วมีพิธีกรมีอะไรอีกไหมคะ
ครับผ่ม ครับ พิธีกรยังไม่ได้ทำครับเพราะทำไม่เป็น
เออโอ้ย
<laughs> ทำไม่เป็น
ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับซีอิ๊วขาวตราคิโคแมนค่ะมีติดบ้านไว้นะคะคุณผู้ชมรับรองเลยว่าเมนูทุกเมนูของคุณผู้ชมเนี่ยอร่อยหอมกลมกล่อมยิ่งขึ้น
<laughs> ครับผม
อืมส่วนเมนูของหวานวันนี้นี่เลยค่ะเก๋ไหม
อือฮึ หุยเก๋มากอ่ะชอบชอบครับ
เนสกาแฟโดเช่กุสโต้
เดี๋ยวต้องไปหาสักเครื่อง
ตัวเองต้องไปหานะตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้ว
ต้องหาแล้วครับผม
สองรุ่นค่ะก็สำหรับคนที่เป็นคอกาแฟนะคะอย่าลืมเลยค่ะเนสกาแฟโดเช่กุสโต้นะคะเครื่องชงกาแฟสำหรับคอกาแฟตัวจริง
ครับ
มีสองรุ่นนะอันนี้รุ่นเจนิโอ
อือฮึ
แล้วก็รุ่นสโคโลเป็นลูกกลมๆน่ารักสวยืเก๋มากเลยค่ะยกร้านกาแฟคุณภาพระดับมืออาชีพมาไว้ที่บ้านคุณวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องตะมากขอบคุณนะคะ
อ ม เก๋ ครับผมยินดีมากครับพี่อ๋อมครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่อ๋อมจะพาคุณผู้ชมนะคะไปนี่เลยไปทานอาหารอร่อยๆที่นอกข้างนอกบ้านเรานี่ในช่วงเลิฟลองอร่อยนอกบ้านไปกันเลยค่ะ
โอเคเลยครับ อ่าฮะ
มาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะในช่วง Love Long อร่อยนอกบ้านวันนี้พามาร้านอร่อยอีกหนึ่งร้านค่ะชื่อว่าร้านซูชิรีสอร์ทยาชินค่ะอยู่ที่ชั้นสามที่ฮอนมูระมอลล์นะคะทองหล่อซอยสิบสามคุณผู้ชมร้านนี้นี่นะทีเด็ดอยู่ที่อาหารญี่ปุ่นที่แสนอร่อยแล้วตอนนี้รู้สึกว่าข้างในเนี่ยเชฟเขาน่าจะกำลังเตรียมพร้อมแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นอย่ารอช้าค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่าวันนี้มีเมนูอะไรมานำเสนอคุณผู้ชมบ้างไปค่ะ ยืนอยู่ข้างๆผมนี้นะคะเชฟต้อมนั่นเองสวัสดีค่ะแล้ววันนี้ทำเมนูอะไรคะเชฟ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าตัวนี้วันนี้จะเป็นแบบเป็นโอมิ beef ซุกี้นะครับผมคือความพิเศษก็คือสำหรับตัวซอสคือเราจะเคี่ยวจากคิคคอมแมน
เริ่มทำเลย เพราะว่าหิวแล้ว
ที่ขาดไม่ได้เลยคือครับผมคือให้
อ๋อได้โรยโรยนิดนึง
texture ที่กรอบ
เสร็จเรียบร้อยแล้วดูสิ สวยมากเลย น่าทาน แล้วมีอีกหนึ่งเมนูด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นเมนูชื่อว่าอะไรคะ
ตัวนี้เขาเรียกว่าโทโร่อุนิโรนะฮะเป็นมากุโระธรรมชาติซึ่งส่วนใหญ่ที่ร้านญี่ปุ่นทั่วไปเนี่ยเขาจะใช้เป็นมากุโระฟาร์มซึ่งเลี้ยงแต่ของเรานี่นำเข้าโดยแบบเป็นธรรมชาติต้องประมูลมา
ฮะ ค่ะ อ๋อ อันนี้ที่บอกไปเมื่อกี้นี้นะคะ ก็เป็นโทโร่อูนิโร
ใช่ครับนะฮะ
แล้วด้านในที่ที่ม้วนโรนี้คือด้านในมีอะไรคะ
มันจะมีเป็นมันจะมีอูนิอยู่ข้างในด้วยครับแล้วก็มีเป็นวาซาบิสด
อูนิอืม เนื้อนี่ละลายในปากอ่ะ
เป็นมากุโระธรรมชาตินะครับ
อืม
คือไม่ต้องจิ้มนะฮะก็แค่เติม คิคคอมแมนนิดหน่อย
หืม ขออีกจานเลย
<laughs>
อร่อยมากเลยอ่ะ มันจะมีความกรุบกรอบของตัว
หอมญี่ปุ่น
หอมญี่ปุ่นอ่ะ
ทอดใช่ครับ
แล้วก็ความหอมของซอสอะค่ะ
คือเราใช้เวลาเคี่ยวซอสตัวนี้นานมากนอกจากเอาเนื้อไปผัด
อืม ประมาณกี่ชั่วโมงคะ
หนึ่งชั่วโมงครึ่งครับ
หนึ่งชั่วโมงครึ่ง อืม สุดท้ายแล้วค่ะ ให้เชฟต้อมนะคะ ฝากร้านละกัน
ตอนนี้ร้านอยู่ทองหล่อซอยสิบสามนะฮะอยู่โครงการใหม่นี่ตึกนิฮอนมุระมอนะฮะอยู่ชั้นสามนะฮะ
อืม
ชื่อว่าร้านยาชินนะครับตอนนี้เราเปิดตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับปิดบ่ายสองโมงครึ่งรอบเย็นก็เปิดห้าโมงครึ่งนะครับแล้วก็ถึงห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนได้ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเชฟต้อมมากๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ก่อนจะลาจากกันคุณผู้ชมค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณ ซีอิ๊วขาวตราคิโคแมน เนสกาแฟดอเช่กุสโต เวลาหมดลงแล้วนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับซอสถั่วเหลืองตราคิโคแมนค่ะ มีไว้ติดบ้านนะคะ รับรองค่ะทำเมนูไหนก็อร่อยแล้วก็หอมกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะ คุณผู้ชม กลับมาเจอกันใหม่นะคะ ในรายการ Love Long ทุกวันอาทิตย์เที่ยงคืนออมและคุณตั้มลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หลายชั้นเลยคันเนี้ย
หลายหลอกหลายชั้นมากโอ้โหเยอะมากจริงอ่ะ
<laughs> เออ
บางคนก็จะโทรไปกองจะไปเซอร์ไพรส์หน้ากองอะไรเงี้ยโดยที่เราไม่รู้
อืม
กองก็ไม่ให้อีเพื่อนก็จะชวนไปข้างนอก